ก็สวัสดีนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี เชลซีนะครับ คลิปนี้ก็จะใช้ Petr Čech นะครับ ยิงประตูนะ แต่ว่าจะยิงกับแมตช์ที่เจอกับบอทนะครับ ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ก็ตรงนี้นะครับผม ก็เริ่มกันเลยครับ ก็เคลียร์นะ เคลียร์ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับ ส่งให้ Petr Čech นะครับ แล้วก็เอาละครับ ทำเกมขึ้นมา <laughs> ไม่ส่งเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้า Petr Čech ส่งปุ๊บ เขาจะเดินกลับโกทันทีนะ แต่อันนี้เราจะลองเล่นแบบเป็น <laughs> challenge ว่าจะทำได้ไหม จะทำได้ไหม โอ้โห เรียบร้อย วิ่งกลับ <laughs> วิ่งกลับให้ไว วิ่งกลับ <laughs> โอเค ดักบอลได้อยู่นะ ลุยต่อรอบสอง รอบสอง ยังไง โอ้โห <laughs> กะว่าจะเล่นง่ายนะ เอ้ย โอ้โห ยังดักบอลได้ เกือบ เกือบกลับ เกือบกลับ ยิง ก็ มุมยิงไม่ดีเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร ตัดมา แก้ตัว แก้ตัวอีก ไป ทำเกมขึ้นไปครับ ก็ผมอาจจะตัดงงๆหน่อยนะ ก็ <laughs> ต้องขอไป ไปต่อ ไปต่อ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยิง อื้อหือ กำลังจะง้างเลย เอาละ วิ่งกลับยังไง ระหว่างวิ่งกลับนี้ จะรอดไหม จะรอดไหม อื้อหือ แต่สกัดบอลได้ไป ส่งต่อ ไป แก้ตัว ก็จนกว่าจะเข้าอ่ะ บอกเลย ต้องเข้าแน่ๆ ต้อง ต้องจังหวะนี้แล้ว ค่อยๆไป เอ้า <laughs> ชิป ชิป เฮ้ย <laughs> ยัง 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 เกือบกลับ เกือบหลับ เกือบหลับ แต่กลับไปได้อะ ไปต่อ ก็ถ้าเสียงในเกมดังไปต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ได้ปรับเสียงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวว่าจะปรับให้มันเบานะ เอาใหม่ไม่เป็นไร ก็อันนี้ก็รอบสองนะครับ เล่นรอบสองนะ ก็อัดคลิปใหม่ไม่เป็นไร ก็ไปต่อ ต้องลูกนี้แล้วใจเย็นขึ้น ค่อยๆไป ค่อยๆไป ก็เล่นเอาหนุกๆนะครับ <laughs> ครึ่งสนามยังไม่ได้ฝึกเลย มาฝึกไอใช้โกยิงนะ ก็ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรก็ลองทำตามดูนะครับ <laughs> อย่างปั่น ก็เล่นเอามันอะ เล่นเล่นเอามัน ต้องลูกนี้แล้ว ลูกนี้แล้ว อือหือ เรียบร้อย เชลซี Petr Čech ยิงว่ะ เทนสิบเองนะ เออ ยิงแบบคมๆนะ คมไหมจังหวะนี้ จังหวะนี้ ไง โอ้โห โคตรโล่ง <laughs> ไม่เข้าก็ให้มันรู้ไป นะแคปหน้าจอไว้เลยเนี่ย อันนี้ก็ลองเล่นอีกรอบ ลองเล่น ลองเล่น เนี่ย ก็เอาจริงลูกเดียวก็พอละจะเอาหลายลูกนะ แต่นี้ก็ ว่างจัด ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร นี่ จังหวะนี้ขออีกสักลูก สักลูก ยังไง ก็ถ้าเป็นบอทนี่ จะไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็น โหมดดวลตัวต่อตัวอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะยากนะ เพราะว่าอีกฝั่งเขาแบบเทรนเยอะอะไรอย่างงี้ หรือว่าตีเม็ดอะไรอย่างงี้นะ ก็ ก็ ก็เขาอาจจะบังคับสกัดเราได้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นโกก็ คงอาจจะเหมาะกับโหมดนี้นะ ถ้ายิงเข้านะ เจอกับบอทก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่าบอทมันจะรักษาตำแหน่งไง มันจะไม่กล้าเข้าเราเท่าไหร่ ยกเว้นแบบเราเข้าไปแบบ อย่างนี้ โอ้โห จบละ มัวแต่คุย โอ้โห ก็ไม่มีสมาธิเล่นนะ ก็ต่อไปก็ ไม่มีอะไรครับ ไอ ดี Chelsea ก็จะตอนนี้ก็เป็น ไอ ดี Man C นะ เป็น ไอ ดี รองของผมนะครับ ก็ มีเงินซื้อโรดี้มาพอดีก็จัดไป โรดี้ตีเม็ดแล้วก็เทนนะ ก็ หลักๆ ไอ ดี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะ ตอนแรกว่าจะไม่เทรนละ แต่ก็ เออ เทรนดีกว่า เพราะว่ามันแบบมันช้านะ ตัวมันช้า ก็ มีมาเชสองตัวตอนนั้นนะ รีบ คือกะว่าแบบ เม็ดม่วง เม็ดม่วง เหลือไหม อือหือ ไม่เหลือ แตกยับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แตก ไม่เป็นไร ก็ต่อไปก็ อัพเม็ดนะครับ นี้เป็นการอัพเม็ดนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบ แปดเอ็ด นะ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมก็จะทำการอัพเม็ดเขียวนะครับ ก็ อัพเม็ดเขียวอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะ อัพไปแบบว่าเรื่อยๆเลย แต่ระวังด้วยนะครับว่าเผื่อหลงไปแบบ ใช้ดูเด็กนะ ต้อง ต้องเก็บดูเด็กไว้นะครับ เผื่อเราเจอตัว โอ วี อาร์ แปดแปดแปดเก้า เงี้ย ที่เป็นตัวหายากแล้วเราจะเล่นไง ค่อยเอาไปตีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ <coughs> แฮมก็ พูดผิดพูดถูกก็ไม่มีอะไรมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเร่งคลิปนะ ก็ ตีวนไป ตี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 นะครับ ตัวที่ซ้ำๆนะ แล้วก็ เอามา train นะครับ train เดอะบอยเลย นี่เดอะบอยต้อง train ยี่สิบห้าเท่านั้นเนี่ย ก็ผมจะใช้ตัวกองนะครับ เม็ดเขียวอย่างนี้นะ แล้วก็ ใส่ไปให้หมดยกเว้นจูดนะครับ เพราะว่าเพราะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ก็เก็บไว้ก่อนนะ เผื่อจะมีกิจกรรมแลกอะไรเงี้ย เอาตัวหลอกไปแลกนะ ก็เลยดองไว้ก่อน นี่ ก็ต่อไปก็เป็นเม็ดเทานะ เม็ดเทาก็ คือผมขี้เกียจเอาไปแลกเปลี่ยนนะ ก็เลยเอามาใช้ดีกว่านะ ใช้นี่ train ไป train เดอะบอยไป อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดงบนะครับ ปกตินี่ถ้าเราจะใช้ตัวแบบซื้อนะ ถ้าเราซื้อ train อ่ะ มันจะหมดประมาณแบบ สิบสอง เอ็ม ถึง สิบแปด เอ็ม เลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าจะซื้ออย่างเดียวนะ เน้นซื้อนักเตะมา train นะ ก็ หมดประมาณ สิบสอง เอ็ม แต่ถ้าเรามีตัวอะไหล่ที่จากเปิดซองฟรีอะไรเงี้ย มันจะช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยครับ ก็ หลักๆทีม ไอ ดี รองก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแมนซี เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้แมนซีปีเก่านี่หว่า อืม เดี๋ยวผมต้อง เวลาผมจะ อัดคลิปผมต้องต่อๆกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันปนกันไปหมดนะ คลิปแบบที่ผมอัดไว้แต่ไม่ได้ตัดต่อ พอมาตัดมันก็เลยงงนะ อาจจะสลับ ไอ ดี แบบ แมนซี ไอ ดี แรก ไอ ดี สองนะต้องขออภัย แล้วก็ หลักๆก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับ ก็ train ไปนะ ก็อันนี้จะเป็นทีมแมนซี ไอ ดี แรกนะครับ เป็น ไอ ดี แรกนะ ก็ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะเป็นเดอะบอยไม่แดง นี่มันเดจาวูเปล่าวะเนี่ย <laughs> คือคลิปมันเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่รวมกันนะ คือผมอัดไว้แล้วแบบ เออ พอลองมาตัดดูแล้วกัน ก็ เดี๋ยวต่อไปถ้าอัดแล้วก็จะตัดก็คงคิดว่าเออ เรียงลำดับให้ดีๆดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันปนกันไปหมด ไอ ดี เก่า ไอ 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 ดี แมนซีใหม่ ไอ ดี แมนซีเก่านะ ก็ อันนี้ก็กองนักเตะนะครับ เพื่อตีเม็ดนะ นี่นะ ก็ตีเม็ดวนไป อันนี้น่าจะเป็น ไอ ดี แรกนะ ไอ ดี แรกจะเป็นแมนซีฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ ส่วน ไอ ดี ที่สองเป็นแมนซีปัจจุบันนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ไอ ดี แมนซีผมก็ ค่อยๆเล่นไปนะ ไอ ดี แรกก็จะอะไรเยอะนิดนึง อันนี้เป็น ไอ ดี สองละ ไอ ดี สอง อืม น่าใช่อันนี้แหละ ใช่ป่าวะ เออ อันนี้แหละ มีโฟเดน จำผิดจำถูกนะ อันนี้ก็ ตีโรดี้เม็ดม่วงขึ้นมา หลักๆก็ train เน้น train ยี่สิบไปเลย อันนี้น่าจะเพิ่งอัดนะ เพิ่งอัดก็เลยเอามาต่อคลิปกันเลยนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประหยัดนักเตะนะ ที่เราจะใช้ train ก็ ประมาณนี้ไม่ต้องซื้อเยอะ อาจจะซื้อไม่กี่ เอ็ม นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ ค่อยๆตัดไปนะ